อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนค่ะ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ใส่ลงในกระชอนสำหรับร่อนเลยค่ะ แล้วก็จะมีผงฟูนะคะ ใส่รวมกันกับแป้งได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนนะคะ ตอนนี้เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มเตรียมเครื่องตีกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มในการผสมแป้งกันแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าในนี้ขอให้เป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ SP เป็นสารเสริมคุณภาพที่ใช้ในเค้กไข่นะคะ ก็คือจะเป็นตัว emulsifier ที่ช่วยทำให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วเราก็จะติดหัวตีนะคะ ถ้า SP มันมีติดไม้พายอย่างนี้ก็ป้ายไปกับหัวตะกร้อค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราผสมส่วนของของเหลวให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ผสมแค่ประมาณ 1 นาทีนะคะ พอของเหลวเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ของแห้งก็คือแป้งลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะ เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งค่ะ รอให้แป้งยุบตัวลงไปก่อนนะคะ เราอาจจะช่วยนะคะ เครื่องนิดนึงโดยการคนให้แป้งเข้ากันโดยใช้หัวตะกร้อของตัวเครื่องแบบนี้เลยนะคะ กวาดส่วนผสมก้นอ่างค่ะ ให้ไม่มีผงแป้งติดขอบๆนะคะ ตอนนี้นะคะให้จับเวลาตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจินก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเจินจะลดความเร็วนะคะ เหลือเป็นสปีดประมาณเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตีความเร็วต่ำ 3 นาทีนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ทีนี้เราจะจับเวลา 3 นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตีมาเป็นเวลา 3 นาทีด้วยสปีดต่ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นส่วนผสมของปุยฝ้ายแล้วนะ ถ้าเกิดว่าจะไม่ใส่สีนะคะ ก็สามารถเอาส่วนนี้ใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปนึ่งได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เจินจะทำเป็นธีมตรุษจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเจินก็จะทำเป็นสีส้ม แล้วก็จะมีส่วนของลูกส้มสำหรับการตกแต่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจินจะแบ่งส่วนผสมในโถนี้นะคะ ส่วนผสมในโถนี้นะคะ ก็คนนิดนึงนะคะ เผื่อมีส่วนที่ยังเข้ากันไม่ดีนะคะ สังเกตนะคะว่าส่วนผสมที่ดีนะคะ เวลาเราตักขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไหลๆเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ควรจะข้นเป็นก้อนๆ เวลาเราเอาไปนึ่งมันอาจจะแตกไม่ค่อยสวยค่ะ แล้วก็ให้แบ่งส่วนหนึ่งนะคะ เล็กๆนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ใส่ถ้วยหนึ่งไว้ค่ะ ประมาณส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนนี้จะทำเป็นสีส้มเข้มนะคะสำหรับทำเป็นลูกส้มค่ะ แล้วก็จนจะตักแบ่งส่วนสีขาวมาไว้ส่วนหนึ่งสำหรับทำหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้จะเก็บไว้ทำหน้าส่วนสีขาวค่ะ ค่ะสำหรับส่วนที่เหลือในโถตีที่เป็นส่วนใหญ่นี้นะคะ จนจะใส่สีส้มค่ะ ให้เป็นส้มอ่อนๆนะคะ ให้เราลองคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะ ใส่สีลงไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จะได้สีส้มอ่อนประมาณนี้นะคะ เวลาเรานึ่งแล้วสีจะเข้มกว่าตอนก่อนนึ่งนิดนึงนะคะสำหรับส่วนเล็กส่วนนี้นะคะ จนจะผสมสีส้มลงไปเพื่อทำเป็นรูปลูกส้มนะคะ เอาให้สีเข้มกว่าส่วนผสมสีส้มส่วนใหญ่ของเรานิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ให้ได้สีส้มประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็ตักใส่ถุงบีบไว้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะหยอดขนมลงพิมพ์นะคะ เริ่มแรกให้เราหยอดสีส้มอ่อนก่อนนะคะ หยอดลงไปประมาณ 3/4 พิมพ์ค่ะ เจนก็จะใช้สกู๊ปตักแบบนี้นะคะ 1 สกู๊ปเลย ทีนี้นะคะเราจะใช้ส่วนสีขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ บีบลงบนหน้าของส่วนสีส้มค่ะ บีบให้คลุมมิดพื้นที่เลยนะคะ ทีนี้นะคะเจนจะใช้ไม้ลูกชิ้นแบบนี้นะคะ วนๆหน้าเขาให้เรียบๆก่อนนะคะ แค่อย่าจิ้มลงไปลึกนะคะ แค่ผิวหน้าก็พอค่ะ
เคล็ดลับต้องรู้
เราจะใช้น้ำมะนาวแบบนี้นะคะ จุ่มกับไม้ปลายแหลมค่ะ กรีดที่หน้าขนมนะคะ เพื่อให้หน้าขนมแตกตามรอยที่เรากรีดค่ะ กรีดที่ผิวๆก็พอนะคะ การกรีดแบบนี้นะคะ จะทำให้หน้าขนมค่ะ แตกตามรอยที่เรากรีดนะคะ มันเป็นการกำหนดทิศทางในการแตกของขนมนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนจะวาดรูปลูกส้มนะคะ อันนี้คือส่วนของเนื้อเค้กที่เจนผสมสีส้มสดไว้นะคะ เราก็จุดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาจะยังนูนๆขึ้นมานะคะ ให้เราใช้ไม้ลูกชิ้นช่วยนะคะ เขี่ยทำให้เขายุบเรียบเสมอกันแบบนี้ค่ะ มีลูกส้มแล้วก็ต้องมีใบส้มนะคะ สำหรับใบส้มนะคะ ให้เราใช้สีผสมอาหารสีเขียวค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมแตะไปนะคะ แล้วเราก็นำมากรีดเป็นรูปใบค่ะ ทำเป็นตัว V แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาถึงขั้นตอนของการนึ่งขนมปุยฝ้ายกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเตรียมซึ้งนะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่งนึงนะคะ ให้มีปริมาณน้ำเยอะนิดนึงนะคะ จะได้มีไอน้ำเยอะ เรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำขนมมาเรียงใส่ซึ้งของเรานะคะ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงก่อนเพื่อให้น้ำเดือดนะคะ แต่พอเราเอาขนมลงไปวางแล้วให้เราหลีเป็นไฟอ่อนค่ะ น้ำต้องเดือดปุดๆแบบนี้นะ นำขนมวางบนลังถึงนะคะ ฝาค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนค่ะ นึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ เวลาเปิดนะคะ ให้รีบหงายฝาขึ้นโดยเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้มีหยดน้ำหยดลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็หน้าแตกสวยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจินจะยกออกมาวางผึ่งบนตะแกรงนะคะพอออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราคว่ำขนมลงบนตะแกรงนะคะ แกะออกจากพิมพ์ค่ะ เราต้องวางบนตะแกรงแบบนี้เพื่อไม่ให้ก้นขนมแฉะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ